สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เผยสาเหตุการเสียชีวิตของนาธานโอมาน วันที่ สี่ กรกฎาคม The Standard ได้รายงานว่าผู้ใกล้ชิด ซึ่งเป็นหัวหน้าของนาธานโอมาน อดีตศิลปินชื่อดัง เปิดเผยว่านาธานโอมาน ได้เสียชีวิตในวัย สี่สิบห้า ปี เมื่อเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลรามคำแหง หลังเข้ารับการรักษาตัว เนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโลหิตจาง ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด โดยหลังจากนี้จะเคลื่อนร่างของนาธานไปประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลามที่มัสยิดในเขตทุ่งครุ สำหรับนาธานโอมานมีชื่อจริงว่าสุรัตน์โอมานัน เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นนักร้องนักแสดงที่มีผลงานและเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป ก่อนที่จะออกจากวงการบันเทิง ทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนาธานโอมานด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ